สวัสดีครับหลังจากที่รีวิวรถไซส์เล็กไปหลายคันนะครับวันนี้เอารถไซส์ใหญ่สไตล์ผู้นำมานำเสนอราคาเพียงแค่แสนกว่าบาทอดีตคันนี้นะครับราคาเป็นล้านวันนี้เอาแค่แสนกว่าบาทใครที่กำลังมองหารถไซส์ขนาดนี้เอาไว้ใช้งานเป็น Toyota Camry ปี 06.07 หัวใจหลักของรถนะครับก็คือระบบเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ VVTi 16 วาล์วเครื่องดีเดินเรียบเดินนิ่งทางไกลได้สบายนะครับน้ำไม่ดันคันนี้การันตีเลยครับความร้อนปกติระบบเบรก ABS ใช้งานได้เป็นปกติคานหน้าไม่ผ่านอุบัติเหตุมายังเป็นคานเดิมๆไม่เคยไล้ไม่เคยแต่งแล้วก็ไม่เคยซ่อมฝากระโปรงเป็นของเดิมปลั๊กสวิตช์ต่างๆพลาสติกทุกจุดนะครับไม่แตกไม่กรอบน้ำมันไม่รั่วไม่ซึมไม่หยดลงพื้นภายในห้องเครื่องยังแห้งๆอยู่รอบบอดี้ของรถ Camry ปี 07 คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแก้มซ้ายช่องห่างช่องไฟตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าแก้มข้างประตูหน้าประตูหลังยาวไปถึงยันสะโพกนะครับ ทุกจุดยังเดิมๆร่องช่องไฟสวยงามเป๊ะหลังคาบางๆไม่ผ่านการซ่อมไม่ผ่านการโป๊ยังสวยใสอยู่จะตัดด้วยคิ้วขอบกระจกนะครับเป็นแบบโครเมียมเพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถสไตล์แนวผู้บริหารมาถึงด้านประตูมือเปิดทางด้านนอกนะครับทั้ง4บานก็จะเป็นแบบโครเมียมแต่คาดเอวกันกระแทก ไม่ใช่โครเมียมนะครับจะออกเป็นแบบสีเทาๆ ขับนุ่มขับสบายนะครับตามแบบสไตล์ของ Camry ล้ออัลลอยขนาด 17 รัดด้วยยาง 215 55 17 สภาพยางแค่พอใช้กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมพร้อมกับไฟตัดหมอกยังใช้งานได้เป็นปกติรวมถึงไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงทุกจุดยังใช้งานได้ทุกอย่างนะครับทุกจุดระบบไฟคันนี้ใช้งานได้ครบ ไปกันแบบไวๆเลยนะครับภายนอกรอบคันคันนี้จัดว่าได้สวยได้เดิมสีดำเงายังสวยยังใสอยู่นะครับอาจจะมีริ้วรอยถือว่านิดหน่อยมากแล้วก็อาจจะเป็นรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆคือผ่านการใช้งานมาสีดำถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นแต่คันนี้เดี๋ยวผมจะได้ทำการ ขัดลบริ้วรอยแล้วก็เคลือบให้อีก3ขั้นตอนเพื่อให้สีเงาฉ่ำเป็นประกายโลโก้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านท้ายด้านหน้าด้านข้าง ยังอยู่ครบทุกตำแหน่งไม่หลุดไม่หายยังเป็นของแท้ที่ติดมากับคู่ตัว รูปทรงคันนี้ได้เดิมนะครับแต่ดูเรียบหรูตามสไตล์ของ Camry ใครเอาไปใช้งานผมบอกได้เลยนะครับว่าขับไปไหนสะดวกสบายเดินทางไกลก็สะดวกสบายมากมาย้ำความสะดวกสบายด้วยภายในที่โอ่โถงกว้างขวางนั่งสบายน่านั่งน่าขับนะครับคอนโซลหน้ายังสวยใสเป็นสีครีมสลับเทาตัดด้วยลายไม้แอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกองศาได้ทั้งซ้ายและฝั่งขวานะครับทางด้านหน้าก็จะมีจอ2ดินพร้อมด้วยระบบเป่าลมทางเบาะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ เก๊ะเขี่ยบุหรี่ทุกจุดยังอยู่ครบ ทางด้านหน้าวางแก้ววางได้ 2 ตำแหน่งนะครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับจะเป็นที่ชาร์จแบตมือถือ 12 โวลต์อีก 1 ตำแหน่ง คอนโซลกลางสามารถเลื่อนสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้เป็นปกติ มากันที่พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า cruise control ระบบควบคุมไฟฟ้าทางนี้ครับจะมี memory ควบคุมเบาะอยู่ 2 ตำแหน่งพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าและพับไฟฟ้าแบบออโต้และ manual สามารถใช้งานได้ครบ เป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ทางด้านคู่หน้า เลื่อนหน้าถอยหลังปรับพนักพิงได้ทุกจุด มาทางด้านหลังของรถ Camry คันนี้กว้างขวางมากนะครับ นั่งสบายเดินทางไกลผมบอกเลยว่าคันนี้นั่งสบายแผงประตูจะมีที่เขี่ยบุหรี่ทางด้านหลังสำหรับผู้บริหารแล้วก็จะมีช่องแอร์หลังนะครับ แต่ฝั่งขวาช่องแอร์จุดเล็กๆจุดนี้นะครับ มีเสียหายแค่จุดเดียวคือจุดนี้แตกพนักพิงวางมือนะครับ สามารถวางได้แบบสบายวางแก้วได้อีก 2 ตำแหน่ง ทางด้านหลังสะอาด clean เบาะหนังจะเป็นสีเดียวกับทางด้านเบาะคู่หน้าสำหรับ Camry คันนี้นะครับ ภายในนี้ผมบอกเลยว่าสวยใสสะอาด clean ภายในสีเบจสีไม่ซีดไม่แตกลายงาไม่ดำไม่ลอก ยังอยู่ในสภาพแบบเดิมๆของ Camry ที่ให้มาจากโชว์รูม จะมีตำหนิบ้างเป็นบางจุดนะครับ เล็กๆ น้อยๆ เพราะผ่านการใช้งานมา เรือนไมล์ไฟขึ้นครบระบบสตาร์ทเป็นระบบกดสตาร์ทชึ่งเดียวติด คันนี้ผ่านการใช้งาน 245,000 โล ระบบไฟหน้าปัดเรือนไมล์ครบทุกตำแหน่ง หน้าขับหน้าหน้านะครับ กว้างขวางใหญ่โตคันนี้ผมบอกเลยว่าขับทางไกลผม test มายาวๆ นั่งสบายมาก ทางด้านฝาท้ายนะครับ เปิดออกมายางอะไหล่ไม่มีแม่แรงอยู่ซอกเดิมท้ายเดิมฝากระโปรงเดิมรถคันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สยังได้แบบเดิมๆมองหา Camry ตัวนี้นะครับ ปี 06.07 ตัวท็อป อุปกรณ์ออปชั่นต่างๆ นานาครบคัน เครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างครบราคาคันนี้เพียงแค่ 165,000 บาท อดีตราคาเป็นล้านวันนี้ 165,000 บาทได้ทั้งสดได้ทั้งผ่อน มาดูรถได้ที่พิษณุโลกนะครับ มาลองขับก่อนค่อยตัดสินใจ โดยรวมถือว่าคันนี้คุ้มค่ามากนะครับ เอาไปใช้งานขับยาวๆ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ